สวัสดีครับผมวันนี้ผมก็มา พบกับผมอีกแล้วนะครับผมช่องพระนิพพานนะครับผมกับการเผยแผ่ธรรมะนะครับให้ปุถุชนรุ่นหลังได้รับรู้นะครับวันนี้ผมก็จะมา พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องบทสวดนะครับ คำทำวัดเช้านะครับว่า บทสวดคำทำวัดเช้ามีอะไรบ้าง แปลจาก บาลี มาเป็นไทยคืออะไรบ้างนะครับผม แล้วเขียนจากบาลี แล้วก็มาเขียนเป็นไทยอีกทีนะครับผม ให้ปุถุชนได้อ่านให้คนเราได้อ่านออกและเข้าใจนะครับผมเดี๋ยวผมจะ เริ่มอ่านให้ฟังนะครับพุทธาภิถุตินะครับสรรเสริญพระพุทธเจ้านะครับโยโสตถาคโตนะครับ พระตถาคตเจ้านั้นพระองค์ใดอรหังเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทโธเป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองวิชาจรณะสัมปันโนเป็นผู้ถึงพร้อม ด้วยวิชาและจรณะสุขโตเป็นผู้ไปแล้วด้วยดีโลกวิทูเป็นผู้รู้ โลกอย่างแจ่มแจ้งอนุตตโรบริสธรรมสารถิ เป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า สัทธาเทวมนุสสานัง เป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายพุทโธเป็น ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรม ภควาเป็นผู้มีความจำเริญจำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์ โยอิมังโลกังสะเทวกังสะมารกังสะพรัมมกัง สัสสะมนพรามมณิงประชังสเทวมนุสสังสยังอภิญญาสัจฉิกัตวาอเวเทสินะครับ แปลเป็นไทยอย่างนี้นะครับพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใด ได้ทรงทำความดับทุกข์ให้แจ้งด้วยพระปัญญาอันยิ่งแล้ว พระปัญญาอันยิ่งเองแล้ว ทรงสอนโลกมีพร้อมทั้งเทวดา มาร พรหมและหมู่สัตว์ พร้อมทั้ง สมณพราหมณ์พร้อมทั้งเทวดาและมนุษย์ให้รู้ตาม โยธัมมังเทเสสิ พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใด ทรงแสดงธรรมแล้ว อาทิกัลยาณังไพเราะในเบื้องต้น มัชเชกัลยาณัง ไพเราะในท่ามกลางปริโยสานกัลยาณังไพเราะในที่สุด สะทังสัพพยัญชนะเกวะปริปุณังปริสุทธังพรหมจริยังปกาเสสิ ทรงประกาศพรหมจรรย์คือ ทรงประกาศพรหมจรรย์คือ แบบแห่งการปฏิบัติอันประเสริฐ บริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิง พร้อมทั้งอรรถะพร้อมทั้งพยัญชนะ ตะมหังภควันตังอภิปูชยามิ ข้าพเจ้าบูชาอย่างยิ่งเฉพาะ พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ตมหังภควันตังศิรสานามามิ ข้าพเจ้า นอบน้อมพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นด้วยเสียงกล่าว กราบระลึกถึงพระพุทธคุณนะครับ ก็ จบแล้วนะครับสำหรับ สรรเสริญพระพุทธคุณนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะ พูดถึงเรื่อง บทสรรเสริญพระธรรมคุณนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม